ต้นนาเจ้า
นี่จ้าผักหวานแล้วนี่
โอ้มันลักปวงอยู่เด้อโดนเลยโน่นเลย กำลังสิไปทำลูกกบนี่แหละ
กำลังปรุงพี่น้องกำลังปรุง นี่จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อนี้สาวกบพาพี่น้องมาหาเก็บผักหวานได้จ้า โอ้ยมียอดเดียวก็เป็นบัน พี่น้องจ้า
จ้า พี่ก็เอา
มียอดเดียว ผักหวานกำลังสิปรุงจ้า
เนี่ยลูกกบ
เออนั่นคุณยาย มาหลายคนอยู่เด้อจ้าแต่ว่าแยกกันไป
แท้
เออแมน
แท้อยู่นี่แท้แท้
เก็บเลยจ้า
ไปแห้งยันมันของ ส่วนมันสูงมันเงาเนาะ
นี่เด้นี่มีสองสามยอดดิน แต่ว่าบายแห้งมาได้เด้อพี่น้องมันหลุดมือ <laughs> นี่จ้าพี่น้อง
มันเป็นผักหวานมาตอนไหนมันผักหวานปลอม
บ่เห็น
ข้าวก็ต้องมันหนูแหละ
หนูเอาสามยอดนี่กัน
ผักหวานตัวเนี่ยผักหวานตัวเนี่ย
เด้อค่ะพี่น้อง พอแล้วจ้า ผักหวานต้นละสองยอดสามยอดนี่แหละค่ะ เพิ่งออกใหม่เนาะกำลังโปง
มันบ่แม่นปลาไฟใหม่เนาะ
ถ้าอีกประมาณจักกลางเดือนนี้หรือว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะ ได้หลาย
พอแล้วจ้าพี่น้องนี่ กำลังโปงงาม แต่ยอดก็บ่หลายปานใดแต่มันก็งามเนาะ
ขึ้นไปแล้วก็ลงมาค่ะที่มันเป็นของเขา
<laughs> จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย ทายเอาเองมันเหรอบ่ เสถียรบ่บาลานซ์ปานใด เอาผู้ละต้นอย่าแย่งกัน <laughs> มาหลายคนเด้อจ้าพี่น้อง อันมาเป็น10เด้อค่ะ ก็แยกกันไปเนาะจ้ะ อันจุ่มหนึงอันไปทางทิศเหนือถนน จุ่มหนึงมาทางทิศใต้เด้อจ้ะ เอานนพอแล้วพี่น้อง ฟังนี่มาสี่คนนะคะ สาวกบ สาวนน สาวดนกับคุณแม่แต๋วเด้อค่ะ
ตาย ผู้ชายไปไสเบิด ผู้ชาย
อันอีกฝั่งหนึ่งเพิ่นไปตั้งเจ็ดคน ผู้ชายสี่คน ทีมหญิงๆ ไว้มาฝั่งเดียวกันเบิด พี่น้อง สาวกบมาพอแล้วจ้า อันสาวนนว่าอันไทยเอาเจ้าของเนี่ย อย่าไทยเอาแต่หมู่หลายพะนะ
เนี่ยต้นข้างหลังเจ้าเนี่ย
เจ้าของก็บ่ค่อยอันพอเนาะ
เอากันเด้อ ต้นนี้พ่อเห็นมันมา
เห็น แต่ว่ามันมีสองต้น
โห มันหน่อย
มันต้องกองทีละต้นตัวคุณยาย
อันนี้มันปลอมนี่
ก็เอานำกันนี่ล่ะ
อันนี้มันแท้ อันไหนมัน
เอาข้างๆ กันนี่ล่ะ
ได้
มันจะมีหมู่
ลูกกบ ได้สามยอดอยู่
ไก่เด้อจ้านี่ ไก่จากบ้านสาวกบเป็น 30-40 โลเด้อจ้า มาเนี่ยบ่แม่นมาใกล้ๆ บ่แม่นอยู่โคกหัวนาคือทุกมื้อเด้อค่ะพี่น้อง มาหนองเสียงสิเด้อค่ะเด้อ อำเภอหนองเสียง นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย สวยงามจังเลย
นี่ล่ะ
ว่าใบนี้จนเสีย
ผักหวานที่กบ
โอ้ย ไงล่ะ
เออ เอาไป
เศร้าแห้งหลายพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ตัวนี้กำลังปรุงโดน
ไปบ่ถืกหม่องพี่น้อง พากันบูป่าไผ่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ไปจนแปะแก่แล้วตัวนี้ เย้ นี่ค่ะพี่น้อง หมู่เพิ่นย่างกาย หมู่เพิ่นออกก่อน คือสาวกบถืกเลขตัวนี้ เพิ่นเอิ้นว่า
เก็บเอาซะ เก็บเอา
<laughs> ทาได้ได้ละ เก็บเอา เก็บเอา
เก็บทาอยู่ มันหลายบ่ ไปกับไปรีซอยบ่
บ่ บ่ เหมือนแล้ว <laughs> บ่หลายปานใด เออ พี่น้องงานนี่เด้อ เสียแล้วค่ะ พี่เด้ เนี่ยมันเป็นกงหลางสางอยู่สามสี่ยอดอยู่นี่ หลางสางอยู่แต่ว่ามันบ่หลายแหม เพื่อสิเห็นแต่ละยอด เพื่อจะ ค่ะ พี่น้อง อันหมู่เพิ่นอันอยู่ฝั่งนั้นโทรมาเอิ้นแล้วเด้อจ้าว่ามันบ่ปงว่าซั่น พระเจ้าสิพากลับบ้าน สาวกบกับสาวนนท์กำลังหาทางออกไปอยู่ <laughs> ทางเมือบ้าน ทางไปหารถอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้อยู่ภูอยู่หนองแสงเด้อจ้า บ้านปงปานใด หัวกระปงหน่อยๆก็นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นนั้นก่อนปงบ่ เบิ่งแล้วพี่น้องบ่ปงจ้ะ มีแต่ต้นบ่มียอด
แม่นบ่ของเขาว่าจำ
ย่างนำก้นกันแล้วเด้อพี่น้อง สิกลับแล้วจ้า สิไปหารถแล้ว โอ้ นั่นต้นหนึ่ง อยู่ข้างต้นไม้ไง มาได้ปง มาได้ปง นี่นะจ้าพี่น้อง ผลงานสาวกบมื้อนี้ มันมาได้ปงดีปานใดค่ะ โอ้ย ฟังเสียงเซาพี่น้อง ฟังทางขึ้น คลิปนี้สาวกบก็ขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้ก่อนได้อจ้า มาตั้งไกลพี่น้องบ่ได้ดอก เพราะว่ามันหัวกระโปรงเนาะจ้ะ โอ้ย เมื่อย ส่วนสิปีนภูขึ้นมาได้ สาวกบก็ขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวกบนำเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามสาวกบเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ